สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel นะคะ ก่อนหน้านี้คลิปอัปเดต patch เนี่ยก็แนะนำไปแล้วเนาะกิจกรรมก็แนะนำไปแล้วนะคะ ในวันนี้เนี่ยอายก็จะมาทำคลิปแนะนำโปรโมชั่นกันบ้างดีกว่าค่ะ กับโปรโมชั่นกล่องล้ำค่าปักษาสุริยคราสนั่นเองค่ะ ชื่ออย่างยาว <laughs> ซึ่งก็เป็นโปรโมชั่นที่เข้ามาพร้อมๆกับ patch อัปเดตล่าสุดนี้เลยนะคะ โดยในกล่องกาชาตัวนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ก็ไปรับชมกันเลยค่ะ โดยระยะเวลาของโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ ก็จัดจำหน่ายตั้งแต่วันพุธที่ 23 กันยายนที่ผ่านมานะคะ จนถึงวันพุธที่ 28 ตุลาคมกันเลยค่ะ ยิงยาวกันสุดๆ ซึ่งเรานะคะก็สามารถซื้อกล่องล้ำค่าตัวนี้นะคะ หรือว่าเจ้ากล่องกาชาเนี่ยได้ที่ F9 ภายในเกมเลยค่ะก็จะอยู่ที่หน้าแรกเนาะตรงที่สินค้าแนะนำนะคะ หรือว่าจะกดแสดงทั้งหมดก็ได้เช่นกันนะคะ ราคานะคะก็ตามนี้เลย เริ่มต้นที่กล่อง 1 กล่องเนี่ยก็จะเริ่มที่ 3,000 diamond นะคะ ถ้าซื้อเป็นแพ็คแบบ 10 กล่องเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ 30,000 diamond ค่ะ ส่วน 50 กล่องเนี่ยก็จะ 150,000 diamond นะคะ แล้วก็สุดท้าย 100 กล่องก็ 300,000 diamond ไปเลยแต่ตรงนี้ก็อยากจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ลดราคาหรือว่าจำกัดการซื้อแต่อย่างใดนะคะ แต่เพียงว่าเขามัดมาเป็นแพ็คให้นะคะ จะได้ไม่ต้องมากดทีละกล่องเนาะ แต่ถ้าเกิดอยากจะซื้อทีละกล่องก็ได้นะคะ ก็เริ่มที่ 3,000 diamond นั่นเอง ส่วนรายละเอียดของต่างๆในกล่องนะคะ ก็สามารถเอาเมาส์มาจิ้มอ่านกันได้เลยเนาะแต่ว่าความพิเศษของกล่องนี้นะคะ ที่เราจะมาเปิดหากันเนี่ยก็นั่นแหละไม่พ้นชุดแฟชั่นแน่นอนค่ะ ซึ่งชุดแฟชั่นใหม่ในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีชื่อชุดว่าชุดปักษาสุริยคราสนั่นเอง เราสามารถทดลองใส่ได้ตรง Dragon Express นะคะ เพราะว่าในการเปิดกล่องในครั้งนี้มันก็มีในส่วนของการสะสมเหรียญมาแลกชุดก็ได้เหมือนกัน ให้ดูหน้าตาของชุดก่อนนะคะ บอกเลยอย่างเท่ เฮ้ย เจ๋งอ่ะ คือชุดเป็นแนวแบบปักษาเนาะแบบอีกา <laughs> เต็มตัวเลยอ่ะ มีนกปิดหน้าปิดตาด้วย ไม่มีปีกเนาะ แต่ถ้าเกิดใครมีของแฟชั่นที่เป็นพวกเซ็ตปีกอ่ะ ถ้ามาใส่คู่ด้วยปีกสีดำน่าจะเข้าหน้าดูนะคะ ก็มาลองใส่กันได้เนาะ อันนี้เนี่ยความพิเศษของชุดเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยงามเท่านั้นนะคะ ตัวชุดแฟชั่นตัวนี้เนี่ยมันได้แต้มฮงมุนอีกด้วย คืออยากจะบอกว่าชุดแฟชั่นที่เขาเอามาขายไม่ว่าจะเป็นตัวแพ็กเกจหรือว่าตัวกาชาก็แล้วแต่เนี่ย ก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยมีชุดแฟร์ที่มันได้แต้มฮงมุนเนาะก็จะเป็นแบบชุดแฟชั่นสวยงามทั่วๆไปใช่ไหมคะแต่ในครั้งนี้ชุดนี้เนี่ยก็ได้ add มาด้วยนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดเราใส่ครบเซตนะคะ จะได้แต้มฮงมูลไปถึง2แต้มเลยทีเดียว ก็กด F2 มาเช็คได้นะคะ มันก็จะอยู่หน้าต่างนี้ในส่วนของการสะสมแต้มนะคะ ก็มากดที่แพ็กเกจเนาะ แล้วก็ลองค้นหาว่า ปักษาก็ได้มันชื่อชุดดีเนาะเจอเลย เห็นไหมครบเซตเนี่ยแค่ใส่2ชิ้นนะคะ คือตัวชุดแล้วก็ตัวเครื่องประดับเนี่ยก็จะได้แต้มฮงมุนหรือว่ากระดาษม้วนวิชาฮงมุนอะไปเลย2แต้มนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากนะ ถ้าเกิดเทียบกับแพ็กเกจอื่นๆก่อนหน้าเนี่ยเห็นป่ะอย่างช่วงแบบที่เป็นชุดโชคชะตาเงี้ย อันนี้ในส่วนของแพ็กเกจนะ ได้2แต้มเหมือนกัน แต่ว่าเราก็จะต้องใส่ถึงแบบ4 item อะอย่างเนี้ยไอมีแค่ item เดียวเอง <laughs> ก็ไม่ได้แต้มไปนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดแพ็กเกจละกันที่ได้มานอกจากความสวยงามแล้วก็ได้แต้มด้วยนะ ถือว่าคุ้มค่ามากเลยค่ะ และนอกจากนี้เองนะคะ ในกล่องเนี่ยก็มีโอกาสสุ่มเจอกล่อง Soul Shield ซาฮาวานะคะ ตั้งแต่ส่วนที่1ถึง5กันเลยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างละกันถ้าเกิดใครที่ไม่ได้หวังไปเปิดกล่องพวก กล่องลับราชวงศ์อย่างนี้ใช่ไหมก็มาลงทุนในส่วนนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้มีโอกาสเปิดเจอแผ่น Soul Shield เหมือนกัน แล้วนอกจากนี้ก็จะเป็นพวกวัตถุดิบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกล่องเครื่องประดับนักสู้มืออาชีพอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งกล่องวัตถุดิบของยอดฝีมือนะคะ กล่องเจ้าสำนักมากฝีมือก็มีเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบคร่าวๆนะคะ ที่เรามีโอกาสที่จะเปิดเจอเนาะ ส่วนนอกนั้นนะคะ สิ่งที่เปิดเจออย่างแน่นอนเลยก็คือจะมีผงธาตุ3ชิ้นนะคะ ยันท้าทายรวดเร็ววิถีฮงมุน5ชิ้น คริสตัลหินจันทรา5ชิ้น คริสตัลหินโซ5ชิ้น กิก้าโฟน3ชิ้นนะคะ เกล็ดมังกรไฟ10ชิ้น เหรียญปักษาสุริยคราส3ชิ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกแหละเจ้าตัวเหรียญตรงนี้ถ้าเกิดเราเปิดกล่องมาและได้เหรียญอะเราก็สามารถสะสม มาแลกของได้ตรงที่ Dragon Express นะคะ ซึ่งของแลกในครั้งนี้เนี่ยก็คือไม่ได้แย่เลยนะไม่น้อยหน้ากับพวกกล่องลับราชวงศ์กันเลยทีเดียวนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของลูกแก้วขั้นต่างๆนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยคือแลกได้คือเป็นพวกขั้น5ทั้งหมดเลยโอ้ถือว่าเป็นขั้นที่สูงอยู่นะคะ แล้วก็มีพวกหินสถานะเหมือนกัน หินสถานะก็จะเป็นขั้น Legend หรือสีส้มหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบบวกพลังโจมตีบอสทั้งหมด มีทั้ง3สีเลยนะคะ สีแดง สีเหลือง สีฟ้านะคะ แต่อันนี้ก็จำกัดการแลกเนาะ ก็คือแลกได้เพียงแค่คนละ1ชิ้นต่อตัวละครเท่านั้นนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็จะมีลูกแก้วมังกรสมุทรนะคะ อันนี้คือจะเป็นสาย PVP แหละ มีดาวมังกรแดงด้วย อันนี้ก็เอาไว้สำหรับอัปเกรดประดับนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีการจำกัดการแลกเนาะ ซึ่งข้อมูลการจำกัดการแลกต่างๆเนี่ยก็สามารถมาดูกันได้ในส่วนนี้นะคะ เขาก็เขียนเอาไว้หมดแล้วนะว่า จำกัดการแลกอะตัวละครละกี่ชิ้นกี่ชิ้นเท่านั้นเนาะ แต่ถ้าเกิดไอเทมไหนเขาไม่ได้เขียนบอกไว้ก็แปลว่าแลกได้แบบ infinity ไปเลยนะ ก็มาดูกันได้นะคะในส่วนนี้ ซึ่งก็แลกได้ทั้งหมด โอ้โห ถึง Soul Shield ทางช้างเผือกด้วย ก็คือเป็น Soul Shield ของสาย PVP นะคะ ได้ถึง 8 ชิ้นเหมือนกัน สหวานี่ก็อยู่แล้วเนาะ ถึงส่วนที่ 8 กันเลยนะจ๊ะ นอกนั้นก็มีวัตถุดิบทั่วๆไปนะคะ ก็มาแลกกันได้ และทีนี้นะคะ ในกาชารอบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเปิดกล่องแล้วก็ได้ชุดหรือว่าไอเทมพวกแฟชั่นอะซ้ำนะคะ สามารถนำมาแลก ในส่วนนี้ได้นะคะ ก็คือนำแฟชั่นที่ซ้ำอะถ้าเกิดเราได้ไปแล้วใช่ไหมมาแลกเอาเป็นกล่องเหรียญปักษาสุริยคราสได้นะคะ ซึ่งแต่ละชิ้นก็จะได้ไม่เท่ากันเนาะ ถ้าเกิดเอาตัวชุดมาแลกก็จะได้ทั้งหมด 50 ชิ้นนะคะ และถ้าเกิดเอาตัวเครื่องประดับมาแลกเนี่ยก็จะได้ 30 ชิ้นด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะ ถ้าเกิดใครได้ซ้ำอ่ะ เพราะว่าการได้ซ้ำมาเราก็ไม่สามารถเอาไปย่อยหรือว่าไปทำอย่างอื่นได้ใช่ไหมคะ ก็นำตรงนี้แหละมาแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญซะ แล้วก็สะสมเหรียญมาแลกของที่ต้องการได้เลยค่ะ ตามหน้านี้เลยเนาะ ก็มาดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมได้นะคะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาซื้อกล่องล้ำค่าหรือว่ากล่องกาชาตัวนี้มาลองสุ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งอายก็มีทุนทรัพย์ในครั้งนี้ที่ 100,000 ไดมอนด์เท่านั้นเนาะ ก็น่าจะซื้อได้แค่ไม่กี่แพ็คแหละ เดี๋ยวเราจะซื้อทีละ 10 แพ็คกันก่อนละกันนะคะ เมื่อเรากดซื้อแล้วเนี่ยก็จะเด้งเข้าสู่กล่องจดหมายนะคะแล้วก็ลืมบอกไปนะ เราสามารถส่งของขวัญให้กับเพื่อนได้นะคะ ในกรณีที่แบบว่าอยากให้เพื่อนเราเปิดเนาะ หรือว่าขี้เกียจเติม diamond ให้เพื่อนเนี่ยก็ส่งให้ไปเลยจ้ะง่ายๆนะจ๊ะตามนี้ ว่าแล้วเดี๋ยวเราซื้อก่อนนะคะที่ 10 แพ็คแรกนะกดซื้อเลย ซื้อปุ๊บก็มาจ้า เข้าสู่กล่องจดหมายเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มาเรารับไอเทมไปเลยจ้ะ ซื้อถูกเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยค่ะว่าจะเปิดได้หรือไม่นะ มากันที่กล่องที่1กันเลยดีกว่า เราจะเปิดทีละ10กล่องนะจ๊ะ มากล่องแรกกันเลย 1 2 3 จะได้อะไร สิ่งที่ได้ครั้งแรกนะคะ ก็เป็นเหรียญนั่นเอง <laughs> ซึ่งเหรียญอันนี้มันมีโอกาสสุ่มเจอด้วยเนาะและนอกจากนั้นก็จะเป็นของที่มันได้อยู่แล้วนะคะ เมื่อเราเปิดกล่องนะ แต่ในกล่องแรกที่ไอเปิดสุ่มได้กับกายได้มาเป็นเหรียญนะคะ ซึ่งก็ได้มาทั้งหมด 5 เหรียญเนาะ มากันต่อเลยดีกว่า กล่องที่1ผ่านไป มากล่องที่2จ้า ไปกันไวๆ ไปกันไวๆ กล่องที่2คือ โอ้โห ตึกว่าได้กล่องอะไร ได้เป็นกล่องโชคดีเหรียญปักษาสุริยคราสนั่นเอง <laughs> เอาจริงนะชุดแฟชั่นเนี้ย โอ้โห พูดยากเหมือนกันนะเนี่ย กล่องสุ่มเหรียญก็ เป็นกล่องสุ่มเหรียญนะคะ ตามที่เขาบอก <laughs> ซึ่งจะได้เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน มาเปิดกันต่อที่กล่องที่3เลยค่ะ มา กล่องที่3เป็น Soul Shield สภาวะส่วนที่2ก็เป็นแบบทั่วๆไปเนาะ standard มาเริ่มกันที่กล่องที่4ค่ะ กล่องที่4ก็ไม่มีอะไรนะคะ ยังคงได้เหรียญ กล่องที่5เหรียญอีกแล้ว กล่องที่6 กล่องที่6เป็นกล่องเหรียญอีกแล้ว กล่องเหรียญมาอีกแล้วนะ กล่องที่7กล่องที่7มาเป็นแพ็กเกจหินโซค่ะ กล่องที่8มา กล่องที่8เป็น Soul Shield ซาฮาวาส่วนที่3นะคะ กล่องที่9กล่องที่9เหมือนจะ ไม่ได้ ได้เหรียญเนาะ ได้เหรียญทั่วๆไป กล่องที่10กล่องสุดท้ายค่ะ ไป แพ็กเกจหิน Soul Shield นะคะจบไป10กล่องแรกนะคะ โดยการเปิดทีละกล่องก็ตามที่เห็นเนาะ ส่วนใหญ่ในแพ็คเนี้ยน่าจะเด่นในการที่เราสะสมเหรียญแล้วก็ไปแลกของน่าจะดูไปเชิงนั้นซะมากกว่าเนาะ แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เราก็ต้องมีหวังกันต่อไปนะคะ ว่าเราจะเปิดแพ็กเกจแล้วได้ชุดแฟร์ไปเลยนั่นเอง <laughs> ว่าแล้วก็ซื้อต่ออีก10แพ็คไปเลยค่ะ ไป แล้วก็กดรับก่อน เปิดทีละแพ็คไปแล้วนะคะ ทีนี้ ก็เปิดแบบ10แพ็ครวด หรือเปิดแบบ10กล่องรวดไปเลยละกันมา 1 2 3 ไปค่ะ ลุ้นจัดๆ แต่ว่า ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ได้แต่แบบไอเนี้ย ได้แต่กล่องเหรียญน่ะ อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันที่สุดก็ยังไม่ออกนะคะ ส่วนใหญ่ออกแต่เหรียญมากกว่านะ ทีนี้นะคะก็มาต่อกันที่อีก10กล่องกันค่ะ <laughs> ผ่านไป20กล่องแล้วเนอะ มาดูซิอีก10กล่องนี้จะได้หรือไม่ ไป เมื่อกี้เปิดทีละกล่องไปแล้ว ทีละ10ไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวทีนี้แบบ5กล่องก่อนไหม ดูซิ background เป็นลุงเต่านะจ๊ะ ไปเลยจ้า ต้องมาแล้วปะ ไม่มา What the fuck? ไม่มาเลย อันนี้ไม่เกี่ยว เมื่อกี้ไปตีต่อมา 25 กล่องแล้วนะ 25 กล่องนี่คือแบบเอาแต่กล่องเหรียญน่ะ เดี๋ยวนะ ในกล่องนี้ตกลงเขามีชุดให้เราปะเนี่ย <laughs> มีโอกาสเจอกล่องชุดด้วยนะ ลืมบอก นอกจากเป็นชุดที่เป็นชิ้นแล้วใช่ปะ มาอีก5กล่องนะคะ ก็จะครบ30กล่องแล้วเนอะ ลองไปตีเต่าข้างหลังดีไหม <laughs> เพื่อจะได้ดวงมาว่าภายใน5กล่องนี้มันต้องออกมาสักชิ้นส่วนหนึ่งแหละวะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปตีเต่าแป๊บนึง
Much, much, much later.
มาค่ะ อีก5กล่องนะคะ ก็จะครบ30กล่องเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวกดทีละกล่องก่อนนะ กล่องที่26นะคะ ไป กล่องที่26ผ่านไป กล่องที่27ยังไง 27ผ่านไปอีกแล้วจ้ะ และกล่องที่28 กล่องที่29 30ไปเลย2กล่องมันต้องออก2ชิ้นไปดูค่ะ ไม่มี <laughs> 30กล่องแก30กล่องแล้วนะ ไม่มีอะไรเลยจ้ะ <laughs> ผ่านไป30กล่องแล้วนะคะ คือออกแต่แบบ กล่องเหรียญนะกล่องเหรียญนะคะมีโอกาสเจอยังไงบ้างนะเดี๋ยวไอดูข้อมูลแป๊บตามรายละเอียดนะคะกล่องโชคดีเหรียญปักษาสุริยคราสเนี่ยก็จะมีโอกาสเจอแบบ 50-50 ก็คือเปิดมาอาจจะได้1เหรียญหรือว่าได้10เหรียญไปเลยนั่นเองนะคะก็โอกาสแบบ1ต่อ1เนาะประมาณนั้นนะซึ่งไอก็เปิดไปทั้งหมด30กล่องแล้วนะคะก็ตามที่เห็นเลย ไม่ออกชุดเลยอะไม่ออกเลยเลยจริง ถ้าเกิดเราจะใช้เหรียญแรกใช่ปะตัวเครื่องประดับเนี่ยมันต้องใช้100เหรียญนะคะส่วนตัวชุดจะต้องใช้200เหรียญเท่ากับว่าเราก็จะต้องมีทั้งหมด300เหรียญนะคะในการแลกชุดแฟชั่นตัวนี้นะ แล้วนอกนั้นก็ตามรายละเอียดนะคะถ้าอยากได้ดาวมังกรแดงก็ใช้ครั้งละ35เหรียญนะคะประมาณนี้ ไม่ได้ชุดเลยอะทำไงดีอะเปิดต่อดีไหมอะ งั้นก่อนที่เราจะไปเปิดต่อนะคะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มเหรียญกันก่อน <laughs> ว่าเราจะได้ตามยอดไหมนะคะเพราะตอนนี้ไอมีทั้งหมด165เหรียญนะคะ มา8กล่องไปเลย มามันต้องครบไหม300เหรียญให้หน่อยอุ๊ยอีกนิด ขาด100เหรียญอะโอ้โห คือจากเมื่อกี้นะคะ8กล่องเนี่ยมีโอกาสได้10เหรียญกี่อันเนี่ย1 2 3 4 5 5กล่องนะคะเท่ากับว่าไอได้แบบ10เหรียญน่ะทั้งหมด5กล่องเนาะ ส่วนอีก3กล่อง ไม่ใช่5กล่องสิ4กล่องเหรอ1 2 3 4 4กล่องนะคะเมื่อกี้ดูผิดเท่ากับว่าเมื่อกี้8กล่องใช่ไหมก็ครึ่งหนึ่งอะได้10เหรียญอีกครึ่งหนึ่งก็คือได้อย่างละ1มาตามนี้นะอันนี้คือในส่วนของ เปิดสุ่มเหรียญนะคะจากตอนแรกไอมี165ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น209เหรียญแล้วจ้าแต่ว่าก็เรียกไงอะมันแลกไม่ได้อะถ้าเกิดแลกอะก็ได้แค่ชิ้นเดียวเนาะเพราะอีก1ชิ้นมันก็ขาด100อยู่ดีนะคะเพราะตอนนี้มี200เองอะ ตายแล้วควรเปิดต่อดีไหมเนี่ยชุดของฉัน ตอนนี้ก็เหลือไดมอนด์แค่ 12,000 นะคะเท่ากับว่าทีนี้เราจะได้ซื้อแค่ทีละกล่องแล้วเดี๋ยวไอลองกด สักเท่าไหร่อะ3ก่อนละกัน ไป โอ้ยซีเรียสนะเนี่ย คือแบบ ผ่านไป 30 กล่องนะคะ ก็ได้แค่เหรียญอะ เดี๋ยวดูซิว่า ถ้าเกิดทีละกล่องไปเลยจะได้ไหม มาค่ะ กล่องที่ 31 เปิด เฮ้ย กล่องเหรียญนะมาอีกแล้ว โอ้ <laughs> ออกมาเป็นกล่องชุดได้ไหม กล่องที่ 32และกล่องที่ 33 กล่องสุดท้ายแล้ว ไป ก็ มาทำไม ย่าสหวามาทำไม ถามดู มาทำไม ก็กล่องเหรียญก็ได้ปะ นี่คือแบบ 33 กล่องแล้วนะ โอ้โห เหลืออีก ถ้าซื้อก็ได้แค่อีกกล่องเดียวอะ เอามาเปิดดีแทนได้ไหม <laughs> เปิดไม่ได้แล้ว จะปลดล็อกต่อก็ต้องใช้ 4,000 ไดมอนด์ <laughs> โอ้ย และก็มาค่ะกล่องสุดท้ายนะคะ ก็เอาให้หมดไปเลยนะ เท่ากับว่า 100,000 ไดมอนด์นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 34 กล่องนะ 34 กล่อง กล่องที่ 34 นะคะ มาค่ะ มันต้องได้แล้วล่ะนะ กล่องสุดท้ายแล้วนะ 1 2 3 แก
What the fuck?
เนี่ยถามก่อน ใครแอบมาเปิดในดันเต่าตามอายปะเนี่ย <laughs> มันหายไปไหนหมด โห รอบนี้เต่าไปช่วยเลยอะ รับ quest ก่อน <laughs> ฆ่าเต่าไป2ตัว สั่งเวยไป2ตัวไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถามจริง 34 กล่องนะ 34 กล่องได้แต่กล่องเหรียญนะคะ แล้วเปิดมา มันก็ให้กู1เหรียญอีกอีเวน <laughs> ถ้าเกิดตอนนี้ไอมีเหรียญแค่227นะคะ ก็แลกชุดไม่ได้ เพราะว่าไอรู้สึกนะ ถ้าเกิดเอาเหรียญมาแลกชุดอะควรจะเป็น300เหรียญนะ คือจริงๆอะควรจะเปิดได้ชุดสักชิ้นหนึ่งก็จะดูโอเคกว่า แล้วมันก็เอาเหรียญที่เหลือมาแลกได้อะ คือกล่องนี้ก็ตามที่เห็นเนาะ สำหรับไอเปิดไปแค่แสนไดมอนด์นะคะ ก็จะเปิดต่อไหม มันมีเหรียญอีก ขาดอีกแบบ อันนี้ก็ต้องแบบอีก80เหรียญปะ ถึงจะครบ300 ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แต่อันเนี้ยถ้าเกิดเราไม่แลกชุดในแพ็กเกจนี้ไอก็รู้สึกว่า ในส่วนอื่นอะมันใช้เหรียญที่เยอะกว่า ก็คุ้มค่าไหมถ้าอยากได้อะก็สะสมเหรียญแล้วก็มาแลกนะให้มองอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเราหวังแบบมาเพื่อมาเอาชุดอะเพราะว่าชุดอย่างที่บอกมันได้แต้มฮงมุนนะคะ เอาเหรียญมาแลกชุดดีกว่าหรือจริงๆอะควรที่จะเปิดกล่องแล้วได้ชุดอะจะดีกว่าค่ะตามนี้นะคะแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ต้องเอาเหรียญมาแลกเนาะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการรีวิวกล่องกาชานะคะซึ่งก็อย่างที่ว่าแหละโหชื่อยาวอะชื่อกล่องอะไรวะกล่องล้ำค่าปักษาสุริยคราสคือกล่องนี้นะคะก็ใครที่สนใจก็มาลองเปิดกันได้นะคะอันนี้ก็เป็น rate ในแบบของอายนะคะเพราะว่าอายเปิดไปแค่100,000 diamond นะคะก็จะได้ของตามที่เห็นเลย เท่ากับว่าถ้าเกิดตีเป็นเปอร์เซ็นต์ในการแลกอะเท่ากับประมาณ100,000 diamond อะก็คือแลก item ได้1ชิ้นถ้าเกิดพูดแค่ชุดแฟร์นะเพราะว่าดวงอายที่อายเปิดได้ต้องเรียกว่าดวงแหละนะเพราะว่าการเปิดกาชามันก็ต้องใช้ดวงใช่ไหมคะ ดวงของอายที่เปิดได้นะคะในราคา100,000 diamond เท่ากับว่าได้ชุดแค่1ชุดในกรณีที่แบบว่าถ้าจะเอา200เหรียญที่เปิดได้นะคะไปแลกชุดเนาะก็จะเท่ากับว่า100,000 diamond ได้ชุด1ชุดเลยนะคะก็ประมาณนี้นะ แต่ดวงเปิดเหรียญเองก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน <laughs> เพราะขนาดเปิดเจอกล่องเหรียญนะคะแต่ว่าทุกกล่องที่ไอเปิดอะก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนไปทางจะเปิดได้1ชิ้นซะมากกว่าเพราะตามที่เห็นใช่ไหมเท่ากับว่าไอเปิดสุ่มกล่องเหรียญได้ทั้งหมด9กล่องนะคะ ได้กล่องที่เป็น10เหรียญแค่4กล่องและนอกจากนั้นอีก5กล่องอะก็คือได้แค่อย่างละเหรียญเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเกิดใครดวงดีที่เปิดมาเราได้ชุดเลยก็ไอว่าก็คุ้มค่าดีนะก็เป็นอีกหนึ่งชุดแฟร์ละกันที่มันได้มามันก็ไม่ได้แค่ความสวยงามอย่างเดียวไงมันได้แต้มฮงมุนด้วยซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจของแต่ละคนกันไปนะคะส่วนในคลิปนี้เนี่ยไอก็ถือว่ามารีวิว rate การเปิดให้ดูละกันเนาะก็เอาไปชั่งใจกันดูนะคะว่าเปิดดีหรือไม่เปิดดีหรือใครเปิดไม่กี่กล่องเราได้จะมาขิงบอกกันก็ได้นะคะให้ช้ำใจเลย <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะก็ถือว่าเปิดให้ดูกันแล้วนะ เพราะว่าจริงๆหลังไมค์มาถามกันเยอะมากเนาะ <laughs> ก็ไปดูกันได้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะอายก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะยังไงก็ฝากทุกคนกด Subscribe และกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามอายได้ครบทุกช่องทางแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด Follow กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะคะและในครั้งหน้าเนี่ยอายจะอัพคลิปหรือว่า stream เกมอะไรก็อย่าลืมมาติดตามดูกันด้วยนะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ